วิธีการปูกระเบื้องง่ายๆ ฉาบผนังให้ได้ดิ่ง ยิงลายให้ได้ฉาบ เมื่อห้องน้ำได้ฉาบผนังได้ดิ่ง พอเราฉาบแต่งผนังเสร็จ ก็ปูกระเบื้อง การปูกระเบื้องก็ แปะปูนกาว หลังแผ่น ให้เต็ม
ตามไปเจอไหน
การทำระดับต้องมี เอ็นปรับระดับแบบนี้ ส่วนตัวปรับระดับแต่ละแผ่น ทุกวันนี้มีอุปกรณ์เสริม ที่ขายตามท้องตลาด มีหลายแบบหลายอย่างมากครับ ส่วนนี้ก็ แบบนี้เลย การตั้งกระเบื้องแผ่นแรก ต้องตั้งให้ได้ดิ่งได้ฉากได้ระดับ 100% ต้องมีเชือกเอ็นระดับตลอดเวลา ความสูงต้องมีเส้นออฟเซ็ตก็คือเส้นออฟเมตร ก็คือเส้นนี้นั่นเองนะครับ เอาไว้เช็คระดับ ว่า หลังแผ่นได้หรือยัง เมื่อตั้งแผ่นแรกเสร็จ ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง ค่อยมาปูแถวที่2ต่อ เครื่องตัดกระเบื้อง ร้านดีๆก็มีขาย แต่เราคือไทยประดิษฐ์ ประดิษฐ์ใช้เอง ไม่ต้องซื้อเสียตังค์ ทำงานมาหลายปีจนผลิตใช้เองได้แล้วเครื่องมือทุกวันนี้ ตัดด้วยน้ำ ทางน้ำอยู่ด้านบน เครื่องตัดอยู่ด้านล่าง ใช้ระบบการไหลของน้ำด้วยแรงโน้มถ่วงของโลก เมื่อตัดกระเบื้องเสร็จนำกระเบื้องมาวาง ตรงที่แผ่นที่จะปู เช็คดูว่าที่เราตัดใช้ได้หรือไม่ หากใช้ได้เตรียม ป้ายปูนกาว เมื่อกระเบื้องที่เอามาวัดดูแล้ว ใช้ได้ก็ทำการใส่ปูนกาวที่กระเบื้อง สำหรับเครื่องมือก็นั่นเลยครับค้อนยางเกียงหวีสำหรับงานปูกระเบื้อง ส่วนเกียงใบโพเอาไว้ตักปูนป้ายก่อนแล้วค่อยใช้เกียงหวี ป้ายให้เต็มก่อน แล้วก็หวีกระเบื้อง หวีปูนให้เต็มกระเบื้อง ข้อควรแนะนำพื้นและผนังควรทาน้ำยากันซึมก่อนปูกระเบื้อง อย่างตรงนี้ พื้นปูกระเบื้อง ก็ทากันซึมก่อน ส่วนผนังที่เห็นสีเทาเข้มๆนั่นคือกันซึม ทาขึ้นมาอย่างน้อย 15-20 เซนเพื่อป้องกันการซึมของน้ำ เมื่อเรา ป้ายปูนตรงแผ่นกระเบื้องเสร็จแล้ว ก็ รีดที่ผนังด้วยเพื่อป้องกัน ให้ 100% ว่าปูนที่เรา จะปูกระเบื้องติดกับผนัง แบบ 100% ใส่เสร็จ ก็นำแผ่นเข้าไป ปูที่ผนัง ลองดูก่อนอย่าเพิ่งเคาะว่าปูนที่เราใส่เต็มดีหรือไม่ ถ้าหากปูนไม่เต็มแกะออกแล้วป้ายเพิ่ม จะเป็นลักษณะนี้ในส่วนที่ไม่เต็มเราก็จะใส่ปูนเพิ่ม การที่เราเห็นป้ายแปะเคาะเคาะเคาะจบนั่นอย่ามั่นใจว่าปูนของท่านเต็ม 100% เมื่อวางเสร็จต้องแกะดูก่อน เพราะเราก็มองไม่เห็นว่าปูนติดเต็มแผ่นดีหรือไม่ การที่ดีที่สุดก็คือแกะดู เสริมปูนเข้าไปแล้วค่อยเคาะอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวปรับระดับแถวล่างก็เป็นอุปกรณ์ ที่เราทำขึ้นมาเองนั่นก็คือไทยประดิษฐ์นั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับงานปูกระเบื้องผนัง หากเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงไม่อยากปูเองต้องจ้างเหมือนเดิม เพราะดูมันง่ายแต่ทำแล้วมันยากครับ ผมเองคนถ่ายคลิปยังทำไม่เป็นต้องจ้างช่างทำเหมือนกัน นี่เลยครับไทยประดิษฐ์ล้วนๆครับ อุปกรณ์ล็อกใต้แผ่น ที่จริงแล้วก็มีขายนะครับแต่เราไม่ซื้อเพราะเราคิดว่าเราทำเองได้ ใช้ได้ดีเหมือนกัน นี่เลยครับ เหล็กสตัดเกลียวแล้วก็น็อตตัวเมีย สูงต่ำใช้เกลียวปรับระดับครับ ระดับความหนาของปูนที่ใช้ปูไม่เกินครึ่งเซน ถ้าหนากว่านี้เปลืองปูนกาวครับปูนกาวถุงหนึ่ง180 กว่าบาท ถุงหนึ่งปูได้ไม่กี่แผ่น ทางที่ดีคืออย่าให้เกิน5 มิล ถ้าเกิน5 มิลเจ๊งครับผู้รับเหมา รับทั้งค่าของค่าแรง การตั้งกระเบื้องแผ่นแรกก็จะยากหน่อย ต้องใช้เวลาในการปรับ ต้องมีความละเอียดและปราณีต ตรวจสอบความเรียบร้อยของแผ่นต่อแผ่นเสมอกันดีหรือไม่ แนวระนาบได้หรือไม่ ดิ่งได้หรือไม่ ฉากได้หรือไม่ ระดับได้หรือไม่ ทุกอย่างต้องได้หมด ดิ่งฉากระดับอย่าให้พลาดครับ การตั้งกระเบื้องแผ่นแรก และที่สำคัญต้องเช็คนี่เลยครับ ระดับความสูงจากเส้น ออฟเซ็ตของเรา จะออฟไปเท่าไหร่ก็ได้ 1 เมตร เมตร 50 เมตร 20 แล้วแต่ท่านสะดวก แต่ส่วนมากแล้ว เราก็จะใช้กันอยู่ที่ 1 เมตรนั่นเองครับ 1 เมตรหมายถึงวัดจากพื้นที่ท่านปูกระเบื้องเสร็จแล้วขึ้นไป 1 เมตร นี่คือเส้นออฟเซ็ตรอบอาคาร เห็นไหมครับ ทุกอย่างจะถูกบังคับด้วยเส้นออฟเซ็ตทั้งหมดนั่นเองครับ ดูแล้วอาจจะปวดหัวยุ่งยาก แต่จริงๆแล้วก็ยากเหมือนที่ท่านคิดนั่นเอง ดูเหมือนจะง่าย แต่ทำยากครับ ที่บอกว่ายากคือผมลองแล้วทำไม่เป็น สุดท้ายก็ต้องจ้าง เป็นไงครับความยากของมัน เช็คแล้วเช็คอีก เช็คอยู่นั่นแหละ เช็คซ้ายเช็คขวา เช็คแล้วเช็คอีก ปรับแล้วปรับอีก กว่าจะได้แผ่นแรก แต่ถ้าเพื่อนๆตั้งแผ่นแรกเสร็จแล้ว สิ่งที่ได้ก็คือทางด้านฝั่งนี้นั่นเอง เป็นไงล่ะครับ ตั้งแถวแรกยาก แถวต่อไปแค่จับแปะเคาะเคาะเคาะจบเลยครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ